สวัสดีครับวันนี้ผมชื่ออูนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเกม สิบสาม in หนึ่ง Magic Game Magic Game นะครับ นี่ ด้านนอกเขาก็จะให้มาเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เขาให้กระดานแม่เหล็กมานะครับ แผ่นนี้ก็คือแผ่นแม่เหล็กนะครับ นี่จะเป็นเกมหลายๆเกม มาอยู่รวมกันเป็นทั้งหมด สิบสาม เกมนะครับ นี่นะครับที่เขาให้มานะครับ ขอโทษ ที่มันตกนะครับ พอดีแบบตรงนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเป็นหมากรุกนะครับ เราจัดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเล่นกันเลย ใครเริ่มก่อน
อืม
ได้ วันนี้น้องหมูแพ้ไปนะครับ ฝ่ายชนะนั่นก็คือป๊าป๊านะครับ จบคลิปแล้วนะครับ ฝาก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย